อ่ะสวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ มาวันนี้ขออนุญาต ผม เมื่อสัปดาห์ก่อนดิเมื่อต้นสัปดาห์เลยที่ผมบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูหลวงพ่อเดิมกุพนมรอกกันแต่ว่า คือ มีแผนผิดพลาดเล็กน้อยคือผมได้มาไม่ครบทุกพิมพ์นะครับก็เลย อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าจะได้มาจำนวนมากกว่านี้แต่ว่า เอ่อก็ไม่เป็นไรก็ได้มาประมาณนี้เอาไว้ว่าอย่างนี้ด้วยกันคือผมอาจจะค่อนข้างอินกับทางหลวงพ่อเงินมากกว่านะ เพราะฉะนั้นกู่พนมรอกเนี่ยก็โอเคผมสนใจตอนนี้ผมก็มีเก็บจำนวนหนึ่งละผมก็มีเหลือเก็บของผมละซึ่งเป็นพิมพ์ A ล้วนๆนะแต่ส่วนสามองค์เนี้ย เป็น ต่างพิมพ์กันวันนี้ผมจะแนะนำสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้จักกู่พนมรอกเลยแล้วก็เอ่อ มีความสนใจอ่ะกู่พนมรอกปัจจุบันเนี้ยตอนที่ออกมาแรกๆอ่ะที่ว่าแตกกู่มาแรกๆอ่ะออกออกจากวัดมา ออกจากวัดมาเอ่อราคารู้สึกจะ หนึ่งพัน บาทใช่ป่ะ หนึ่งพัน บาทแล้วก็ขยับมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็หมดจากวัดไป พิมพ์ที่เป็นหลวงพ่อเดิมนะหมดจากวัดไปแล้วก็จะเหลือพวกพิมพ์ที่เป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับ จำนวนหนึ่งแต่ตอนนั้นอะที่เป็นพิมพ์หลวงพ่อเดิมเนี่ยหมดจากวัดไปแล้วอันนี้นี่ผมฟังจากการเล่าที่คนที่เขาแบ่งผมมานะแต่เนี้ยคนที่เขาได้ไปเขาก็มาขายหน้าวัดขายหน้าวัดก็มีตั้งแต่ราคาองค์ละ สามพันห้าสตาร์ทที่สามพันห้าเลยสามพันห้าสี่พันหรือบางคนก็ขายสามองค์สามองค์หมื่นสามองค์หมื่นสองหมื่นห้าอะไรก็แล้วแต่ก็คือตอนนั้นเป็นราคาหน้าวัดนะครับแล้วก็ ก็หมดไปในเวลาอัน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 รวดเร็วนะครับแล้วตอนนี้มันก็ขยับถีบตัวขึ้นไปเลยนู่นห้าพันสี่พันเจ็ดพัน นึกออกไหมครับก็ใช้ช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งเลยอ่ะแล้วปัจจุบันเนี้ย ราคามันก็ drop ลงนะครับเพราะว่าเอ่อ คือ ตามธรรมดาแหละครับมันก็ drop ลงอาจจะด้วยเรื่องของ เป็นธรรมชาติครับเวลากุแตกมันก็มีเรื่องอื้อฉาวอย่างกุนี้ก็มีเรื่องอื้อฉาวนะคือบางครั้งบางคนเนี่ยคือตอนนั้นนะพอมันกุแตกปุ๊บมันก็มีของเสริมก็คือของเสริมก็คือของที่ทำเทียบเลียนแบบออกมาเลยนะชนกันเลยนะไวมากแต่ไม่เหมือนสำหรับคนที่ดูเนื้อหาพระออกดูเนื้อหาพระเป็นเนี่ยมันไม่เหมือนเลยพิมพ์มันก็จะมีความผิดเพี้ยนเล็กๆน้อยๆผมเห็นแล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยเพราะผมก็เชื่อว่ามันก็น่าจะเหมือนกับกลุ่มอื่นๆนะหลวงพ่อเงินก็เช่นกันกูวัดขวางก็เหมือนกันผมเชื่อนะมันมีตัวจริงที่ออกมาแล้วก็จะมีตัวเสริมชนเข้ามาแล้ว เอ่อมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันมันก็เลยไม่ได้ราบรื่นตอนนี้มันก็เลยเริ่มชะลอตัวแล้วก็เริ่ม drop ลงตอนนี้ก็หาได้ก็คือก็อยู่หลักพันยังไงกู่พระลำลอกก็อยู่หลักพันนะครับเพราะฉะนั้นเล่นหากันด้วยความเข้าใจนะครับ ส่วนตัวผมอ่ะผมมั่นใจมากๆเลยว่าเป็นพระที่ทันหลวงพ่อเดิมเหลือๆเลยเผลอๆแบบ คือเป็นพระที่เก่าอ่ะผมว่าเนื้อหานี่เบียดเบียดหลวงพ่อเงินยุคปลายเลยนะเบียดเบียดเลยนะ ตามประวัติแล้วอ่ะก็คืออย่างนี้ เอ่อหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายเนี่ยหลวงพ่อคล้ายก็คือเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดกุของพนมรอกเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วท่านเป็น เหมือนกับว่าเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกับทางหลวงพ่อเดิมนะผมก็ว่าเหมือนกับว่า เอ่อ ยังไงเหมือนกับว่าท่านจะเป็นผมไม่แน่ใจว่าท่านมีอุปัชฌาย์คนเดียวกันหรือว่าท่านมีแบบพระคู่สวดองค์คนเดียวกันหรือองค์เดียวกันหรือยังไงสักอย่างเนี่ยเอาว่าท่านเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกันพอสมควรอย่างเช่นเหรียญ คุณเคยเห็นเหรียญในนี่ไหมเหรียญที่เป็น เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับที่ที่จะเป็นเหรียญกลมๆนะแล้วก็มี หลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายอยู่ในเหรียญเดียวกันน่ะนึกออกไหมอ่ะแล้วก็เหตุการณ์สำคัญสำคัญอย่างเช่น พิธี หลายๆอย่างอ่ะพิธีอย่างเช่นพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อเดิมเนี่ยหลวงพ่อคล้ายท่านก็เป็น ผู้ดูแลโต้ผัวใหญ่นะและที่สำคัญน่ะหลวงพ่อเดิมเนี่ยท่าน คือท่านดังมากนะต้องเข้าใจนะท่านดังมากแล้วลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะใช่ไหมล่ะ ท่านก็ สร้างโบสถ์สร้างวัดไว้มากมายเลยเยอะไปหมดนะ ซึ่งหลวงพ่อเงินไอ้หลวงพ่อเดิมเนี่ยก็ ไปสร้างโบสถ์ไว้ที่วัดพนมรอกด้วยนะครับเท่าที่ผมทราบกุเนี่ยที่แตกก็คือโบสถ์เนี่ย รากฐานโบสถ์โบสถ์รากฐานน่ะโบสถ์ด้านล่างอ่ะหลวงพ่อเดิมท่านเป็นคน ทำไว้วางรากฐานไว้ซึ่งจะมีพื้นแล้วก็มีขอบหน้าต่างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ พอมาถึงยุคหลวงพ่อหลวงพ่อคล้ายเนี่ยหลวงพ่อคล้ายท่านก็ต่อเติมยกขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับซึ่งพื้นพื้นด้านล่างที่หลวงพ่อเดิมท่านวางไว้อะก็คือจะเป็นพื้นฐานนะครับพื้นฐานแบบแบบเอ่อ เอ่อ ยังไงเป็นพื้นฐานอะเป็นพื้นอยู่แล้วอะแต่เนี้ยหลวงพ่อคล้ายท่านก็ต่อเติมขึ้นไปแล้วก็พื้นก็เป็นไม้นะครับ จนถึงช่วงเวลาที่กุแตกเนี่ย คือเดิมๆที่วัดเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีใครทราบนะว่าอะไรยังไงนะจนเหมือนกับว่า จะเป็น มีลูกศิษย์นะครับรู้สึกจะเป็น เป็นทางญาติญาติของหลวงพ่อคล้ายหรือยังไงเนี่ยเท่าที่ผมทราบนะ แล้วประมาณว่าโบสถ์มันค่อนข้างที่จะชำรุดอ่ะเขาก็เลย ทางปรึกษาคณะกรรมการอะไรต่างๆก็ได้มีการ รื้อไม้ขึ้นนะครับรื้อไม้แล้วก็จัดการที่จะเตรียม เปลี่ยนอะไรใดๆนะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นอ่ะก็มีการ ทีแรกก็ไม่ทราบหรอกก็คือคนที่เขาไปทำอ่ะเขาก็มีการแบบ ไปทำความสะอาดพื้นด้านล่างอ่ะแล้วด้วยความบังเอิญเนี่ยไปกระทบกับ ภาชนะบางอย่างที่อยู่บริเวณตรงบริเวณ ข้างล่างพระประธานพอดีเลยนะ แตก แล้วเขาก็พบพระชุดนี้แหละครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วทำไมทำไมถึงได้มั่นใจหนึ่งอะผมมั่นใจในเรื่องเนื้อหาผมมั่นใจแล้วผมไม่มีติดใจใดๆเลยแล้วสอง คือ รากฐานด้านล่างอะเป็นรากฐานของหลวงพ่อเดิมแล้วที่ท่านทำไว้แต่ท่านยังทำไม่เสร็จนะอ่ะก็คือวางรากฐานไปแล้ววางลูกนิมงนิมิตอะไรไว้เสร็จสับเลยนะครับแล้วก็มีโอ่งใบเนี้ย นะครับ ก็ทำการอ่ายังไงอะ เก็บทางวัดทางคณะกรรมการใดๆก็เก็บขึ้นมาครับแล้วก็ได้ออกมาจำนวนถุงปุ๋ยอะหลายๆถุงอยู่นะครับถุงปุ๋ยอะแต่ไม่เต็มถุงหรอกก็มีรวมๆด้วยกันหลายพิมพ์นะแยกออกมาทั้งสิ้นแล้วถ้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อเดิมน่ะก็จะมีทั้งหมดสามพิมพ์ก็คือจะมีพิมพ์ A พิมพ์ B แล้วก็พิมพ์ C นะครับแล้วก็จะมีพิมพ์ เอ่อพิมพ์หลวงพ่อคล้ายพิมพ์หลวงพ่อคล้ายก็แบ่งเป็นสอง สอง สองพิมพ์ก็คือจะเป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่แล้วก็ จะมีพิมพ์ปิดตาปิดตาก็จะมีพิมพ์ยันนูนกับยันจมนะครับแบ่งไปแบ่งได้ประมาณนี้พิมพ์หลวงพ่อคล้ายเนี่ยจะมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะส่วนพิมพ์หลวงพ่อเดิมเนี่ยมี A B C ก็จริงแต่มันมีแบบแบบเป็น เอ จุด หนึ่ง เอ จุด สอง บี จุด หนึ่ง บี จุด สอง อะไรเงี้ย ซี จุด หนึ่ง ซี จุด สอง อะไรประมาณนี้นะเพราะว่าผมก็ได้มาไม่ครบทุกพิมพ์นะครับเพราะฉะนั้น ก็ตามนั้นนะใครที่จะตามหาหรือใดๆก็แล้วแต่ผมบอกเลยถ้าเกิดคุณหาตัวจริงได้คุณแขวนใช้ได้เลยแล้ว เป็นจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้พระ พระหล่อโบราณเพราะว่าถือว่าเป็นองค์ครูได้เลยนะครับและที่สำคัญพิมพ์ทรงของทางกู่พนมรอกเนี่ย เขามีพิมพ์ทรงที่เป็นของเขาเองนะคือเขาจะไม่เหมือนกับทางวัดอินทารามเขาจะไม่เหมือนวัดชอนเดือ เขาจะไม่เหมือนวัดบ้านกล้วยเขาจะไม่เหมือนวัดตุ๊กแกอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมครับเขาเป็นเขาจะมีรูปร่างลักษณะที่เป็นของเขาเองนะแล้วเรื่องของเนื้อหาต่างๆเนี่ยคือเข้าใจง่ายมากและที่สำคัญงานเรียบร้อยนะครับอ่ะ เนี้ยเดี๋ยวผมจะ ไอ้เก๊แท้ผมไม่พูดอ่ะก็คือมันแท้อยู่แล้วของที่ผมได้โคมันแท้ไม่จะแท้ยังไงละเอาว่าอย่างนี้ว่าผมจำแนกพิมพ์ที่ผมมีให้ดูแล้วกันว่าณเวลาเนี้ยผมมีทั้งหมดสามพิมพ์นะ แล้วผมจะจำแนกให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับดูได้รับรู้แล้วกันเผื่อวันใดไปเจอได้รู้ว่าเออนั่นเป็นพิมพ์พิมพ์ไหนเป็นพิมพ์ไหนแต่ส่วนตัวผมว่าผมมีไม่ครบทุกพิมพ์นะตอนนี้ผมมีอยู่สามพิมพ์เนี้ยผมจะแนะนำให้รู้นะ นี่พิมพ์นี้ พิมพ์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดนะที่ที่ผมที่ผมที่ผมรู้สึกว่าสวยที่สุดแล้วพิมพ์นี้คือพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A เราจะรู้ได้ยังไงว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ A อ่ะอย่างแรก นี่ เมื่อเราได้กุพนมรอกกุพนมรอกสังเกตนะจะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับนั่งอยู่บนฐานค่อนข้างสูงนะค่อนข้างสูงตัวหนังสือจะเป็นหนังสือไม่ได้นูนนะครับจะเป็นหนังสือที่แบบยุบลงไปเป็นหลุมลึกลงไปนะครับเป็นพระแบบพิมพ์ประกบ นี่เป็นพิมพ์ประกบมีเบ้าหน้าหลังนะครับด้านล่าง ก็ส่วนใหญ่ก็เข้าชนวนแหละแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นน่ะเขาจะตะไบค่อนข้างเรียบนะครับจะตะไบค่อนข้างเรียบนะครับ ผิวพรรณมีด้วยกันหลายวันนะมีด้วยกันหลายวันนะนะครับพระที่แตกกุมาตอนแรกๆอ่ะเท่าที่ผมทราบอ่ะมีการนำออกไปทำความสะอาดชะล้างในบางส่วนด้วยเพราะฉะนั้นมีหลายๆสภาพนะครับมีทั้งแบบล้างมันเหลืองเลยแล้วก็มีแบบเนี้ยล้างแบบนิดหน่อยล้างแบบ พอขี้ดงขี้ออกแล้วก็มีแบบที่ ไม่ล้างเลยอะไรเงี้ยแบบมาแบบเพียวๆเลยนะครับเพราะนั้นมีหลายๆลักษณะนะครับนะ เนื้อเป็นทองผสมนะครับบางองค์วันนะออกแก่ทองน้ำทองเต็มองค์เลยบางองค์ก็ออกวันนะดำแบบขี้ เขาเรียกไงขี้เบ้าขี้เขม่าอะไรเงี้ยนะครับแต่ส่วนตัวผมมองมองดูเหมือนกับ เหมือนกับผมไม่แน่ใจนะบางองค์อ่ะผมรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาเขาชุบยาดำนะเหมือนคล้ายๆเหมือนกับเขาจะชุบยาดำนะ นะครับประมาณนั้นนะแต่ผมผมก็ยังไม่ได้เห็นทั้งหมดนะอ่ะข้อสังเกตอ่ะอย่างพิมพ์ A ที่ผมบอกนะหยิบขึ้นมาปั๊บเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับพอพลิกด้านหลังเนี่ยวิธีสังเกตเออพลิกด้านดูด้านหน้าก่อน วิธีสังเกตพิมพ์ A อย่างแรกเลยอ่ะเมื่อคุณเห็นพิมพ์หลวงพ่อเดิมเนี่ยปั๊บลักษณะแบบนี้นะเป็นหลวงพ่อเดิมเป็นพิมพ์ประกบนะครับพระค่อนข้างล่ำสันนะครับ ฐานค่อนข้างเรียบร้อยเรียบนะครับส่วนจะหย่อนไปหน่อยตรงนั้นติดตรงนี้ไม่ติดก็ดูดูดูองค์ประกอบโดยรวมนะครับดูองค์ประกอบโดยรวม พิมพ์พิมพ์วัดพนมรอกเนี่ยเอาตรงๆนะเป็นพระที่ค่อนข้างตื้นแม่พิมพ์ค่อนข้างตื้นผมบอกเลยแม่พิมพ์ค่อนข้างตื้นแต่ทำได้ดีทำได้ดีทำได้สมบูรณ์เลยเนี่ย นะครับการที่เราจะแยกก็คืออันนี้เป็นพิมพ์ A นะครับพิมพ์ A เมื่อเห็นหน้าหลวงพ่อเนี่ยนี่บริเวณตรงนี้ชายสังกติตรงนี้จะมีรูอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู วิธีแยกพิมพ์นะสำหรับพิมพ์ที่ผมมีนะผมก็ไม่ได้เซียนกู่พนมรอกใดๆนะแต่ว่าเนี่ย เนี่ยพิมพ์จะค่อนข้างตื้นเห็นไหมครับแต่ก็ยังเห็นรายละเอียดนะเห็นจมูกเห็นปากเห็นตาหลวงพ่อนะแล้วแต่องค์นะเนี่ยหูเหอชัดเจนนะเนี่ยเส้นสายชายจีวรต่างๆนี่ สังกติตรงนี้จะมีรูนะครับสำหรับพิมพ์ A นะสังกติตรงนี้มีรูนะ พอพลิกหลังไปปั๊บนี่มันจะมีลักษณะอย่างนี้ก็คือชายสังกติหลวงพ่อจะไม่เสมอกับฐานก็คือจะมีลักษณะสามเหลี่ยมเห็นปะเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมแหลมเนี่ยเป็นชาร์ปแบบแหลมๆไปแบบนี้นะครับนี่คือพิมพ์ A นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูโดยรวมนี่ สวยไม่สวยแล้วแต่องค์นะครับสวยไม่สวยแล้วแต่องค์เลย องค์นี้ค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นผิวน้ำทองด้วย นะครับพระจะทำเรียบร้อยส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะจะเป็นพระที่เรียบร้อยมากทำเรียบร้อยมากแล้วก็มีลักษณะคราบขี้บงขี้เบ้าใดๆอื่นๆครบถ้วนนะครับ บริเวณด้านล่างส่วนใหญ่ผมเห็นจะเป็นตะไบเรียบส่วนถ้าส่วนใหญ่ไม่ได้หมายความว่าบางองค์ที่อาจจะเหลือรอยร่องรอยชนวนไปบ้างอะไรอย่างนี้ก็คือผมยังไม่ได้เห็นทุกองค์นะครับจำนวนเท่าที่ทราบรู้สึกว่าจะมี พิมพ์หลวงพ่อเดิมเนี่ยจะมี เจ็ดแปดพัน องค์นะน่าจะประมาณเจ็ด เจ็ดพันองค์นะประมาณนะถ้าผมจำจำนวนไม่ผิดนะแล้วก็พิมพ์อื่นๆด้วยนะครับ อ่ะให้ดูเนื้อหานิดหน่อยนี่ เห็นไหม เนื้อหาดูง่ายมากดูง่ายสุดๆเลย นี่เห็นปะ มีด้วยกันหลายวรรณะนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งมีด้วยกันหลายวรรณะองค์นี้จะเป็นค่อนข้างแก่ทอง เนี่ย บางคนผมเห็นเขาว่าเขาเอาไปตรวจ ไปตรวจโลหะแล้วพบทองคำด้วยนะทองคำจริงๆนะ ซึ่งหลวงพ่อเงินเนี่ย เราเอาไปตรวจบางทีเรายังไม่เจอทองคำเลยนะ เนี่ยองค์นี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากๆนะที่อาจจะอาจจะนะอาจจะนะอืม นะอ่ะต่อไป ต่อไปเอางี้พิมพ์นี้ก่อน อ่ะ พิมพ์นี้ ปั๊บ อ่ะตรงนี้ไม่มีสังกติไอ้ตรงตรงใต้สังกติไม่มีรูอะเดแต่พอพลิกหลังไปปุ๊บนี่มีสามเหลี่ยม อ่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์ A มีกระเดือกนะครับเป็นพิมพ์ A มีกระเดือกก็คือตรงนี้หลวงพ่อจะมีกระเดือกอ่ะ เนี่ยพอเทียบมาเห็นไหม เห็นไหม อ่ะ พิมพ์เขาเป็นพิมพ์ A เหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเขาจะถอดมาจากพิมพ์นี้พิมพ์เนี้ยจะถอดจากพิมพ์นี้นะครับแล้วตรงเนี้ยอาจจะมี เอ่ออะไรของช่างเขาก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ที่แน่ๆผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะถอดกันมาเพราะว่าลักษณะของพระถ้าเป็นพิมพ์ A มีกระเดือกเนี่ยเหมือนกับว่าพระเขาจะค่อนข้างความคมชัดหรือว่าขนาดเนี่ยเขาจะมีความบิดเพี้ยนไปจากพิมพ์ A เล็กน้อยนะครับก็คือเห็นปะรายละเอียดจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ผิดเพี้ยนไปเล็กน้อยนะครับนี่ อ่าด้านหลัง แต่เนี่ยทิ้งร่องรอยด้านหลังไว้เหมือนกันก็คือมีลักษณะสามเหลี่ยมนะครับแต่ที่เพิ่มมาคือ เขาจะไม่มีรูตรงนี้ เขาจะไม่มีรูตรงนี้นะ เห็นปะเขาจะมีการเป็นแต่งแบบรายละเอียดเหมือนเหมือนชายสังกติหลวงพ่อนะแล้วพับเห็นปะ นะแต่ที่สำคัญจะมีลูกกระเดือกตรงนี้ มีทั้งพิมพ์ A และ B นะ A มีกระเดือกก็มี B มีกระเดือกก็มีนะครับอ่าแต่ผมไม่ได้มาเพราะนั้นผมเอาให้ดูเท่าที่ผมทราบแบบพิมพ์ที่มีกระเดือกจะมีน้อยมากมีน้อยมากๆนะครับ ประมาณนั้นนะ ส่วนลักษณะการพิจารณาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันแต่ว่าเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยจะค่อนข้างตื้นตื้นตื้นกว่าตื้นกว่าพิมพ์ A ปกตินะครับแต่จะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีลูกกระเดือกตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูเนื้อหา เนี่ย พิมพ์จะตื้นกว่าเพราะฉะนั้นผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะถอดกันออกไปนะครับน่าจะถอดกันออกไปเนี่ย เห็นปะ เนื้อหาจะดูง่ายครับเนื้อหาเขาจะเป็นแบบ เนื้อหาพระหล่อเลยอะ่ะเป็นเกล็ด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 อ่ะแล้วเนื้อเขาจะเก่าครับเก่าแบบเก่าเลยอ่ะ แขวนได้เลยนะผมบอกว่าแขวนได้เลยมั่นใจได้เลยเนี่ย คือบางครั้งเนี่ยที่เขาว่าเซียน ไอ้ เขาเรียกไงอะพวกที่เขาเล่นพระแล้วเขา เขารู้สึกเฉยๆเขาไม่รู้สึกหรือบางท่านอาจจะไม่ยอมรับแต่ว่าผมเห็นมือ อาชีพหลายๆท่านอ่ะที่มีประสบการณ์เรื่องพระผมว่าใครๆส่องกูนี้ก็ผมก็บอกได้คำเดียวแล้วว่าไม่ใช่พระเก๊แน่ๆนะตัวผมเองผมก็ยืนยันอีกคนไม่ใช่พระเก๊แน่นอนชัวร์นะครับ เข้าใจง่ายมากด้วยแล้วก็เก่าจริงด้วยนะครับนี่ หามาแขวนเนี่ยครับตอนนี้ไม่แพงเอามาเก็บไว้สักหน่อยก็ได้เอาไว้แจกลูกแจกหลานหลวงพ่อเดิมอ่ะทันหลวงพ่อเดิม ถึงเอาอย่างนี้กระบวนการความคิดถึงจะไม่ทันหลวงพ่อเดิมให้หลวงพ่อคล้ายท่านเสกก็ใช้ได้เหมือนกันไม่แพ้กันหลวงพ่อคล้ายก็ไม่ธรรมดานะบอกให้เก่ง นะครับแต่ทันหลวงพ่อเดิมแน่นอนเพราะว่าการสร้างแล้วเออแล้วอีกอย่างหนึ่งในโอ่งที่บรรจุกั่วรู้สึกว่าจะมีเขาเรียกว่าไง เหมือนถ้าอย่างพระสมเด็จอะ แบบเขาจะมีเหมือนพระคะแนนพระอะไรเงี้ยรู้สึกจะมีพระองค์ใหญ่นะหน้าตักประมาณผมไม่แน่ใจว่าเก้านิ้วหรือห้านิ้วนะ ปัจจุบันนี้อยู่อยู่อยู่ที่วัดนะครับมีการลงรักปิดทองเก่าด้วยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับขนาดประมาณที่ผมบอกอะไม่ห้าหรือก็เก้านิ้วนั่นแหละ อยู่ใน อยู่ในอยู่ในไอ้กุเนี้ยอยู่ในภาชนะอยู่ในโอ่งใบเนี้ยที่ ที่บรรจุกุด้วยนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ เนี่ยที่สำคัญเห็นไหมมีจะมีลูกกระเดือกนี่ตรงนี้จะมีลูกกระเดือกนะครับ เนี่ย ไม่มีรูตรงนี้ไม่มีรูนะคือถอดมาไม่ติดมั้งแต่ว่าเขาจะมีรายละเอียดนะเขาจะมีรายละเอียดเห็นไหมอ่าแต่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้จะเป็นสามเหลี่ยม จะเป็นสามเหลี่ยมนะครับอ่ะต่อไป นี่ ต่อไปเป็นพิมพ์ B พิมพ์ B หน้าฝรั่งนี่พิมพ์ B หน้าฝรั่งต่างยังไงกับพิมพ์ A อ่ะดูแต่แรกออกมาผมก็ต่างยังไงวะอ๋อแต่พอมาดูจริงเออว่ะเนี่ยสังเกตไหม หน้าฝรั่งก็คือหน้าเนี่ยจะมีความผิดเพี้ยนไปจากพิมพ์ A แต่จริงๆแล้วผมเชื่อว่าน่าจะเป็นพิมพ์ A นี่แหละแล้วถอดไปแล้วก็มีการตกแต่งจนหน้าเป็นแบบเนี้ยนึกออกไหม อ่ะ หน้าฝรั่งคืออ่ะดูหน้านะหน้าเขาจะไม่เหมือนกันโดยเฉพาะบริเวณจมูกเห็นไหมจมูกจะเป็นสันแบบ จมูกเป็นสันน่ะนึกออกไหมแต่ถ้าเป็นพิมพ์ A จมูกหลวงพ่อจะเล็กแล้วก็ไปบานแบบเป็นเหมือนอย่างเงี้ยนึกออกไหม จะเป็นเหมือนจมูกเหมือนหยดน้ำอ่ะแต่ถ้าเป็นหน้าฝรั่งเนี่ยจมูกแกจะเป็นสันแบบเห็นป่ะเป็นแท่งเป็นสันลงมานึกออกไหมครับอ่าและหน้าเขาจะคนละเรื่องเลย นะ อ่าแล้วอีกจุดหนึ่ง นอกจากหน้าแล้ว พลิกหลังมาเห็นไหม บริเวณชายสังกติเนี่ยจะชิดจะเต็ม นะครับเห็นไหมจะชิด จะไม่มีสามเหลี่ยมนะครับแล้ว ตรงบริเวณจักรแล้จะมีเนื้อตรงเนี้ย มีเหมือนเนื้อเกินตรงนี้ทุกองค์ที่ผมได้มาจริงๆผมได้มามากกว่าหนึ่งแต่ผมก็ขายรับประทานไปแล้วเพราะช่วงนี้ผมถือผมกำพระไว้ได้ไม่ได้นานเพราะว่า เอ่อ ช่วงนี้ใช้เงินเยอะ <laughs> นะครับเพราะนั้นการพิจารณาไม่ได้ยากนะจำไว้นะครับหน้า หน้าหลวงพ่อจะไม่เหมือนพิมพ์ A นะครับหน้าหลวงพ่อจะไม่เหมือนพิมพ์ A สองบริเวณตรงนี้ ในซอกแขนน่ะซอกแขนข้างสังกติด้านด้านด้านไหนวะด้านซ้ายขององค์พระเนี่ยจะมีตรงนี้ลักษณะเหมือนเนื้อเกินนะครับแล้วพลิกไปด้านหลังเนี่ยชายสังกติเขา เห็นปะเขาจะไม่มีสามเหลี่ยมนะครับเขาจะชิดเลยนะแต่ส่วนพิมพ์ C ก็จะมีหน้าตาที่ผิดเพี้ยนไปอีกนะพิมพ์ C จะคล้ายๆ พิมพ์ C เหมือนคล้ายๆกับวัดวัดอินทารามมันมีความคล้ายนะหน้าตาเขาจะไม่สวยเหมือนสองพิมพ์นี้นะ ที่สวยที่สุดผมว่าน่าจะเป็นพิมพ์ A กับพิมพ์ B นี่แหละนะครับแต่ใช้ได้ผมก็อยากได้พิมพ์ C นะแต่ไปมาผมว่าพิมพ์ C น่าจะมีน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่าเนี่ยให้ดูหน้าเนี่ยหน้าหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม จริงๆพิมพ์เขาตื้นนะแต่เขาก็ทำรายละเอียดได้ดีนะเห็นไหมมีลูกกระตรงลูกกระตานะครับมีปากจมูกแกจะเป็นแบบนี้ นี่เนื้อเกินตรงนี้ เห็นปะ นี่จะมีเนื้อเกินลักษณะแบบนี้ นะ ตัวหนังสือคมชัดนะผมเห็นหลายๆองค์มาก็ค่อนข้างคมชัดนะงานเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเอ่อมีประกบเบ้าประกบหุ่นเทียนนะครับเข้าใจง่ายด้านหลังจะไม่มีอ่าสามเหลี่ยมนะครับ เนี่ย ไม่ได้ยากเลยใช่ไหม อ่า ก้นค่อนข้างจะเรียบร้อยทุกองค์นะ ไม่แน่ใจองค์ไหนมีแบบฟุกๆโชคดีมีรอยจานบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะ ผมก็คงจะแนะนำได้เท่านี้นะครับส่วนที่เหลือก็พี่ๆเพื่อนๆก็ลองไปหาเช่าดูเพราะว่าปัจจุบันนี้ก็ระวังของของเลียนแบบหน่อยละกันแต่ของเลียนแบบมันไม่เหมือนพิมพ์มันจะผิดเพี้ยนพิมพ์มันจะผิดเพี้ยนไปอะครับเพราะฉะนั้นดูนิดนึงแล้วก็เนื้อหาเนื้อหาไม่เหมือนกัน สำหรับปัจจุบันนี้นะแต่อนาคตอาจจะเป็นยังไงไม่ทราบ <laughs> นะครับปัจจุบันนี้ก็ ชุดเนี้ยที่ผมบอกมีประมาณเนี้ยอันนี้เดี๋ยวก็ ก็รีบมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับก็คงจะโอกาสหน้าถ้าได้มาเพิ่มเติมหรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยพิมพ์ พิมพ์พิมพ์พิมพ์ซีอ่ะพิมพ์ซีอ่ะคือมีความคล้ายเนี่ยมีความคล้ายพิมพ์เนี้ย เนี่ยพิมพ์ซีจะมีความคล้ายพิมพ์นี้เนี่ยคล้ายๆพิมพ์นี้นะพิมพ์ซีอ่ะที่ผมที่ผมเห็นน่ะ เนี่ย จะคล้ายๆพิมพ์พิมพ์เนี้ยหน้าตาแบบเนี่ยประมาณเนี้ยเขาจะเขาจะเล็กๆกว่านะครับพิมพ์ซีแต่ผมไม่ได้มา ผมไม่ได้มา เดี๋ยวไว้ถ้าโอกาสได้พิมพ์อื่นๆมาจะเอามาให้ชมกันละกัน แต่ปัจจุบันเนี้ยผมเหลือพิมพ์ A ทั้งหมดสี่องค์ แล้วก็ชุดนี้ก็พอดีพี่เขาขอแบ่งไปแล้ว ผมก็ไม่ได้บวกเยอะด้วยนะ เนี่ยผมผมซื้อมาเท่าไหร่ผมก็ให้พี่เขาไปนะ รู้สึกว่าผมจะขอค่ารู้เห็นแกนิดเดียวเอง <laughs> ไม่ได้เอาอะไรกำไรใดๆมากมายเลย เพราะว่า ชั่วโมงนี้คือบางทีผมถือของไว้เยอะอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นจำนวนเงินพอสมควรไง ผมก็เลยเออแบ่งได้ก็แบ่งเอาทุนเอาคืนคืนมาก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เนื้อหาดีแชร์เพื่อนๆดูบ้างนะครับ กดติดตามกดแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดไลค์ผมบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปนี่โชว์ก่อนนี่ผมเพิ่งได้มานี่ นี่ นี่ ผมเพิ่งได้มานะครับ อ่านี่โดยเฉพาะองค์นี้จำเป็ดเลยนี่องค์นี้ก็คือ เนื้อเป็นแบบ นี่แล้วก็เนี่ยตรงนี้เป็นแบบพลิ้วๆนะครับแล้วที่สำคัญ ผิวเขาเป็นผิวเนื้อทองเหลืองนะแล้วก็ ไม่ต้องพูดถึง ส่วนสององค์นี้ก็สององค์นี้ก็มีพี่ พี่พี่เขาขอขอเอาแบ่งไปแล้วนะครับก็เหลือองค์นี้อีกหนึ่งองค์นะที่นั่นมาก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้แยกย้ายสวัสดีครับ